จะแกะนะครับ เชาะ เชาะเชาะ เอ๊ะบุ๋ม
มีสีนึงเนี่ยแกะสีก่อนนี่
มาแล้ว
อันนี้สีหนึ่ง
อ่ะเป็นยังไงบอกเพื่อนๆด้วย มันรู้สึกยังไง
เป็นไง
อ่ะ ไม่แกะอันนี้ให้
มันมีสีอะไรบ้างตุ๊กตาตุ๊กตามีสีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆนี่
นิ่มๆอ่ะ
อันนี้สีกับสี
สีแดงนะครับ เขียว
โอ้หอมไหมมีกลิ่นไหม
อืม
ข้างในมีเยิ้มๆด้วย
อืม
แยม
เปรี้ยว
รสอะไร แยมรสอะไร
เปรี้ยวนะมา
แยมรสอะไรข้างใน
แสบปาก
รสอะไรครับข้างใน
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อ่า
นี่มันนิ่ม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 
แข็งแข็งแข็ง
นิ่มมากเลยอ่ะ ส่วนตรงนี้มันจะแข็งแข็งใช่ไหม
อืม
อืม แต่ว่าตรงนี้นิ่ม
เนี่ย
เปรี้ยวอ่ะ
น้ำหน่อยแสบลิ้น
อ่ะแม่ไปเอาน้ำให้อ่ะ
เปรี้ยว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  เปรี้ยวเปรี้ยวทุกคนเปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเปรี้ยว ถึงเขาในสีหน้าแปลก เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวทุกคน
ทุกคนเลย
อืม
สวัสดีค่ะ ดีไหมทุกคน ฮัลโหลเทสหนึ่งสองสามสี่ อืม เปรี้ยวเยะ ตากล้อง เปรี้ยวปะ
อืมอร่อย
เปรี้ยว อ่ะ อ่ะน้ำ
อืม กินไม่ไหวต้องกินแล้วนายเปรี้ยวมากอ่ะ
อืม
บอกเลยว่าบอกเพื่อนๆเลยเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากทุกคนลองกินถ้าไม่เชื่อนะ
อืม
จะจับ จะจับ
เข็ดฟันเลยอ่ะ
บ๊ายบายทุกคน ถ้าอยากกดติดตามได้ ก็ได้นะครับ เปรี้ยวมากไม่ไหวเพื่อนๆ
เปรี้ยวมาก ไม่ไหวเพื่อนเพื่อน
ให้เพื่อนๆลองหา
แสบลิ้น
ซื้อมากินกันดูเนาะ
นี่หัวสีเขียวแบบนี้นะครับ
ลูกละ
ลูกละยี่สิบบาทนะครับ
ที่
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปนะครับ ถ้าไม่มีก็อย่าบอกใจด้วยนะครับ นี่ครับ
เราจะรู้สึกว่ามัน
เปรี้ยวมากมาก มากมาก เจอเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ